พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้มาอยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Mutant Fighter นะทุกคนครับเฮ้
เย้
เฮ้ย
ย
โยโยเย่เย่โย
ก็เป็นเกมที่จะให้เรารวมร่างฮีโร่สุดหล่อเท่นะทุกคนครับ
เฮ้ย
โอ้โห
งั้นเรามาลองผสมกันเลยดีกว่านั้นนี่เขาให้เรากดตรงนี้ไอรอนแมนใช่ไหมแล้วก็ดูดเข็มฉีดยามาแบบนี้เขาให้เราใส่ตรงตัวมาเฮ้ย
อ้าวเลือกไปที่อื่นไม่ได้เหรอจะเกิบ
ไม่รู้เขาให้ใส่ตรงตัวก่อนนี่คือเพิ่งเล่นครั้งแรกนะเขาจะสอนเราก่อนใส่ตรงตัวดูก่อนสิ อ๋อไปก่อไอรอนแมนแบบนี้
โอ้
โอ้โห
แล้วก็นี่ต่อไปเลือกเดอะฮักใช่ไหมใส่เดอะฮักมาเลยดูซิเขาให้เราเลือกตรงแขนว่ะสามารถเลือกหัวได้ไหมนี่ดูซิไม่ได้ว่ะตรงหัวไม่ได้นี่คือเขาบังคับก่อนนะมาฉีดตรงแขนเลยทุกคนครับเป๊บดูซิจะเป็นยังไงเอ้ย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่ฮีโร่หรือสัตว์ประหลาดวะเนี่ย
เฮ้ยรับไม่ได้
มาทุกคนครับไปเลยเขาให้เรากด go ตรงนี้เพื่อไปทำอะไรโอ้โหดู มาเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยให้เราต่อสู้
อะไร
โอ้ย
อ๋อให้เราต่อสู้ฝั่งนู้นโอ้โหฝั่งนู้นคือไอรอน
โอ้ย
เออเออ
แมนเป็นหน้าเดอะฮัก เอ
โอ้โหเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เอ้ย
อันนี้ต่อยเตะต่อยไปเลยแล้วก็เตะเฮ้ย
โอ้โห เออเฮ้ยนายทำอะไรเจ้ากบ
เฮ้ย ต่อยมันเลยเจ้ากบ
เอ้ยเรียบร้อยอ๋อสามารถกดแท็บได้ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยปล่อยลำแสง
โอ้โ
เฮ้ยโอ
เลเซอร์
ห้
ย
โอ้ยทุกคนครับดูสิและนี่คือเราต้องดูโฆษณาเพื่อเอาวันนี้นะน้ำยาของ Black Panther
ดูเลยเจ้ากบ
โอเคดูเลยถ้าไม่ดูก็จะไม่ได้เราดูกันดีกว่านะ
ใช่
เอาล่ะอ๋อมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนครับคือจะตะลุยไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ดูซิมันยาวแค่ไหนโอ้โหดู
โอ้ ย stage นี่ยาวจริงๆเลย
ไกลใช้ได้เลยอะเนี่ยว้าวโอ้ยมีกี่ด่านวะเนี่ย30อ๋อมี51 ด่านนะตอน้นี้
โอ
โอ้โห51ด่านเลยเหรอเนี่ย
เอาล่ะเราได้ยา Black Panther มาใหม่แล้วพวกนายคิดว่า Black Panther ควรเป็นส่วนตรงไหนดีหัวตัวหรือแขนหรือขาอะไรพวกนี้
ฉันคิดว่ามันควรเป็นขานะเว้ย
งั้นลองดูดีกว่านะใส่ขาดูขา Black Panther จะเป็นยังไงครับผมดูซิฉีดไปเลยตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เท่สุดๆไปเลย
Black Panther คือแบบเป็นเหมือนเสือดำใช่ไหมน่าจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วไงต่อพวกนายช่วยคิดดีเอาเดอะฮักไปส่วนไหนดี
ฉันว่าที่หน้าก็ดีนะ
โอ้โหเป็นหน้าเดอะฮักเลยใช่ไหม
โอ้โห
หน้าเขียวน่ากลัวไง
เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปโอ้โหดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ตรงคอนี่ว่าเนื้องอกแล้วต่อไปนะส่วนตัวต้องเป็นของไอรอนแมนใช่ไหมหรือจะเป็นแขนดี
เฮ้ยฉันว่าควรเป็นแขนนะเว้ย
ลองดูก็ได้ใส่แขนดูนะแขนไอรอนแมนจะได้แข็งแกร่งต่อยหนักๆแล้วก็ปล่อยเลเซอร์ได้โอ้โหดูดี
โอ้โห
อ๋อ
ไปเลยทุกคนครับนี่ไปเตรียมตัวต่อสู้อ้าว
อ้าว
อ้าวไม่ได้ต่อสู้ซะแล้ว
ครั้งนี้มันคือการอะไรนี่อ๋อคือเลื่อนอ๋อเป็นการวิ่งเหรอ
อ๋อ
อ๋อ แล้วเราต้องเก็บสีเขียวๆใช่ไหมเก็บสีเขียวๆแบบนี้ต้องชนไหมตึกเนี่ยหรือต้นไม้ต้องชนไหม
เฮ้ย
อ้อชนได้
โอ้ย
เก็บ
เออ
โอเคมาสู้กับฝั่งนู้นโอ้โหเป็นตัวฉลามโอ้ยฉลามนี่ญาตินายเห็นหน้าฉลามแล้วอยากต่อยต่อยเลย
โอ้โฮตัวเล็กไง เออเอาหนัก
เอาแถบแถบด้วย
อ้าวนายไม่กดแท็บเหรอเจ้ากบ
เขาให้เรากดด้วยฉันเลม
อ่ะ
เอ้ย
ลำแสงมันมาจากไหนน่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ใส่เกราะไอรอนแมนนะแล้วดูนี่สิตัวต่อไปสไปเดอร์แมน โอเคมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนครับโอ้ยนี่คือบอสของด่านนี้ใช่ไหมนี่
นายลองดูที่ขาเขาสิอย่างกับม้าลายเลยเว้ย
โอ้โหไม่ใช่อย่างกับหรอกใช่เลยแหละมาลายนี่
เออใช่เลยชัด
เฮ้ย
โอ้แล้วดูสิมีฮีโร่เต็มไปหมดโอ้ยแบทแมนก็มีว่ะเอ้ยธานอสก็มีโจ๊กเกอร์โอ้โหเยอะมากเลยไอ้ไหนดูดิฮีโร่มุงมิงอ่ะนี่ฉลามก็มีคิงคองโอ้โหเต็มเลยดูซิมีกบไหมนี่
โอ้ย
ๆเออมีกบไหมไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีก
โอ้โห
บเอาล่ะทุกคนครับเราจะมาผสมเลยนะตัวใหม่ที่ได้มาคือเป็นสไปเดอร์แมนส่วนไหนดี
ฉันว่าสไปเดอร์แมนเป็นส่วนแขนนะเว้ย
และเอเลี่ยนว่าไง
อืมฉันว่าขาก็น่าจะดีนะ
โอ้ยนี่ไงมันมี status บอกอยู่นะก่อนที่เราจะฉีดนี่ถ้าเราฉีดตัวก็จะเพิ่มเป็นเลือดอะไรพวกนี้งั้นเอาแขนละกันฉีดไปเลยแขนสไปเดอร์แมนสุดหล่อที่โอ้โห
อืม เฮ้ย
แล้วลองแบล็คแพนเตอร์ไปเป็นกรอบไหมเพราะว่าชุดเขาทำจากไวเบเนียมไม่ใช่แหละ
ก็จริงนะเจ้ากบ
งั้นเอาเลยนี่เกาะตรงนี้ใส่ไปเลยทุกคนแบบนี้โอ้โห
โอ้โฮ
เกาะโคตรหล่อที่แล้วก็อะไรต่อดีหัวเป็นไอรอนแมนไหม
หัวเป็นไอรอนแมนดีกว่าเจ้ากบ
เอาความเท่บ้างถ้าหัวเดอะฮักมันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
อืม
นี่ฉีดไปเลยเป็นหัวไอรอนแมนว้า
หัวเป็นเหล็ก นี่
ว
เหมือนกับเด็กใส่หน้ากากเลย
ว้าย
แล้ว The Hulk ล่ะ
เดอะฮักเป็นขาไง
เออจัดไป
เพิ่มความแข็งแกร่งให้ขาเขาแบบนี้ฉีดไปเลยโอ้โหขาใหญ่
โอ้โฮ
โอ้โห
มาก
แข็งแกร่ง
เตะคนน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยทีเดียว
ถ้าฮีโร่นี้มีชื่อจะชื่อว่าอะไรดีเนี่ย
ยอดมนุษย์ขาเขียวโอเคทุกคนครับไปสู้เลยทุกคนกับบอสด่านนี้นะ ไม่ใช่นี่หว่านี่คือวิ่งใช่ไหมโอ
อ้าว
อาวิ่งก่อน
เควิ่ง น่าจะเป็นการเจอบอสตอนสุดท้ายจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ขาใหญ่แต่พลิ้วไหว
พี่ไหวมากนี่ไงเจอกับบอสแล้วมาเลยเจ้าตัวนี้ฉันจะสู้กับแกถีบเลยกำลังขาสุดแรง
เฮ้ย
เออเออโอ้โหโอ้โหถีบ
กล้า
เฮ้ย
เดียว
สู้
ต่อยต่อยต่อยเรียบร้อยแทบแทบแทบ
เออเออต่อยต่อย
ๆโอ้โฮ
แทบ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 เพิ่มพลังสูงสุด
เอาว่า
ยา
พลังเต็ม
โอ้โห
อา
ปิวไปเลย
นี่เรากำลังจะได้กัปตันอเมริกามางั้นเหรอเนี่ย
ใช่ กดดูโฆษณาอีกแล้วโหเบื่อแล้วมาดูโฆษณานี่
เฮ้ยฉันอยากลองฉีดตัวเดียวทั้งหมดเลยเว้ย
ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะตัวเดียวทั้งหมดนะแล้วเป็นตัวอะไรกัปตันเลย
อืม
ใช่ฉันว่าควรฉีดกัปตันนะเพราะเป็นตัวใหม่
ลองดูสิถ้ามันฉีดได้ทั้งหมดก็ดีสิเนี่ยน้ำยามันหมดแล้วพอเราฉีดไปนะ
เออนะ
เฮ้ย
แล้วไงดีกัปตันจะไปส่วนไหนดี
เออฉันว่ากัปตันเป็นส่วนอกก็ดีนะ
โอ้ยกัปตันใช่กัปตันแบบอกแข็งแกร่งใช่ไหม
ใช่
เราลองดูก็ได้กัปตันเป็นส่วนอกแบบนี้โอ้โหดูด
โอ้โฮิ
ทำไมลายไม่เท่เลย
แล้วก็ไงต่อดี
Spider-Man ที่หน้าไหม
อ๋ออยากเห็นหัวสไปเดอร์แมนอยู่นะฉีดเลยตรงนี้ฉีดไป
เฮ้ย
อ๋อ
โอ
โอ้โห
้
เราสามารถที่จะกดวนตรงนี้ได้นี่คืออะไรนี่วนน้ำกลับมาเหรอนี่
เออลองดูซิ
เฮ้ย
ต้องดูโฆษณาไหม โอเคมาใส่ใหม่ตรงนี้งั้นเดอะฮักเป็นแขนใส่แขนไปแบบนี้โอเค
เอิบ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ย
ยอดมนุษย์
เหลือชิ้นสุดท้ายคือขานะพวกน นายคิดว่าไอรอนแมนหรือแบล็คแพนเทอร์เป็นขาดี
ฉันคิดว่าควรไอรอนแมนนะ
ฉันก็โหวตไอรอนแมน
งั้นใส่มาเลยไอรอนแมนที่ขาตรงนี้ฉีดไปเลยโอเค
โอ้โห
เอาล่ะมาวิ่งกันเลยทุกคนครับตรงนี้จะว่าไปพวกตึกนี่เราควรชนหรือเปล่านี่เก็บพลังไปแล้วต้องเก็บที่มันเป็นสีเขียวนะทุกคนครับเพื่อเพิ่มพลังนะเจ็บเจ็บเจ็บ ห้ามชนต้นไม้ใช่ไหมโอเคมาสู้กับตัวนี้โอ้โหดูดิ
โอ้
โอ
ย้
ย
ถึงร่างกายก็จะแข็งแกร่งแต่หน้าเขามุ้งมิ้งมากเลย
เฮ้ย
โอ้ยหน้าตาน่ารัก
ต่อยไหม ต่อยมาเลยแล้วก็แทบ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 
ต่อยมันเลย
เออ
แทบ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 เก็บพลังอย่าเอ้
Finish him ฟิว
ย และตัวต่อไปฮาร์ลีควินนะครับตัวนี้
ฮาร์ลีควิน
อยากจะได้หัวฮาร์ลีควินแล้วก็อกเดอะฮักจังเลย
มาดูซิว่าหัวฮาร์ลีควินน่าจะสวยแค่ไหนทุกคนครับนี่ไม่ใช่ฮีโร่นะนี่น่าจะเป็นตัวร้ายใช่ไหมฮาร์ลีควินนี่เอ๊ะปกติผมต้องแบบมีสีไม่ใช่แหละ
อันนี้เขาลืมยอมหรือเปล่า
และตรงนี้มันคืออะไรทุกคนครับนี่มีลูกศรชี้ตรงนี้อ่ะ
อาจจะเป็นการเพิ่ม stat ก็ได้นะเจ้ากบ
เดี๋ยวขอลองผสมกันแล้วกันนะเรื่องอันนี้ตัวเดอะฮักใส่เข้ามาเลยดูซิมันจะเข้ากันแค่ไหน
โอ้โห
ดูเป็นหญิงแกร่งขึ้นมาทันที
เฮ้ยเจ้ากบฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะเว้ย
โอ้ยมันจะไปสู้ใครได้วะแค่นี้
แขนกับขายังเป็นคนอยู่เลยฉันว่าเอาแบล็คแพนเทอร์เป็นแขนดีไหมจะกบ
ก็ลองดูก็ได้นะนี่แบล็คแพนเทอร์เป็นแขนใส่ตรงนี้ไป เทป อันนี้ใช้ฮาคีป่ะเนี่ย
ฉันว่าฉันอยากได้ขาสไปเดอร์แมนนะเว้ย
เอ้ยความคล่องแคล่วใช่ไหม
ใช่
กระโดดปีนป่ายตึกอะไรประมาณนี้โอเค
อ๋อ
และนี่ก็คือฮีโร่ตัวใหม่ของพวกเราและเราจะลองมากดนี่ดูนะไม่รู้มันคืออะไรแต่ต้องดูโฆษณา
กดไปเลยเจ้ากบ
กดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกดมาปุ๊บคือได้เลยไม่ต้องดูโฆษณาเลย
โอ้โห
ว้าว
ไดโลกัปตันมางั้นเหรอเนี่ย
ไปลองไปดูซิ โอ้ย
อ้าว
อ้าว
โอเคมาวิ่งต่อแล้วดูท่าทางเขาสิลุกลี้ลุกลนมากเลยเหมือนกลัวตำรวจอะ
เออ
<laughs>
<laughs> ไปทุกคนครับมาเตรียมเลยวิ่งวิ่งวิ่งห้ามชนตึก เจ็บเจ็บเจ็บเก็บพลังเยอะๆเพื่อเอาไปสู้กับตัวนอนโอเคหลบหน่อยละกัน
นายต้องเก็บพลังให้เยอะนะเว้ย
นี่ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวหน่อยโอเคเจอกับฝั่งนู้นไอ้
เออ
โอ้โห
เป็นถุงมือธานอสมา
เอาว่ะ
เอา <laughs> โล่ฟาด
เออโอ้โหเอาโล่ฟาดหัวเลย
นี่โล่ไฟเลย
โอ้โห โอ้โห
ไม่ต้องเช็ดเท้าแล้วโล่ไฟอย่างเดียว
โหดร้ายสุดๆเลย
นี่แถบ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 ให้พลังสูงสุดแล้วก็ใช้พลังเลย
โอ้โหคำราม
เอ้ยพลังต่อไป
เอ้ย
เฮ้ยเทพเจ้าสายฟ้า
เอาเลยพวกนายลองดูเงาตัวด่าน7สิคิดว่ามันจะเป็นตัวอะไรวะดูเท่มากเลยนะ
ดูจากเงาฉันว่าแขนเดอะฮักแล้วก็ขาไอรอนแมนนะเจ้ากบ
เฮ้ยแล้วแมงขาใหญ่ขนาดนี้เลยล่ะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่กันแน่นะเนี่ย
แต่หัวล้านๆนะอาจจะเป็นธานอสก็ได้นะหัวนี่
ฉันคิดเหมือนนายเหมือนกันนะจะเกิบ
โอ้โห
โอเคเราได้ตัวเทพเจ้าสายฟ้ามาแล้วพวกนายคิดว่ามันควรอยู่ตรงไหนของส่วนร่างกาย
ฉันอยากเห็นชุดนะจะเกิบ
เอ้ยอาจจะมีผ้าคลุมเท่ๆไงถูกไหม
ใช่
ลองดูเลยไปไอ้ชุดเหมือนกัปตันอเมริกาเลยว่ะ
อืม
แล้วก็ลองใส่อะไรดีหัวกัปตันไหม
เอ้ยเอาเลยเจ้ากบ
มันน่าจะดูเข้ากับชุดดีนะสีมันเหมือนกันโอเคใส่หัวกัปตันไปเลยดูซิจะหล่อแค่ไหนหน้าตาไม่มี
โอ้โฮ
เอาแขนฮาร์เลย์ควินไปเลย
โอ้ยแขนผู้หญิงเหรอจะแข็งแรงอ่ะนี่
ไม่รู้แข็งแรงหรือเปล่าแต่เท่ชัวร์
ลองใส่ดูแขนผู้หญิงไอ้
เฮ้ย
มันดูเข้ากันอย่าง perfect สุดๆไปเลยนะ
ปัญหาคือขาเนี่ยแหละจะเกิบ
ขาต้องเอาแบบเพียวๆหรือจะเอาแค่นี้ดีไม่มีขาก็ดูเท่นะ
อืม
ฮีโร่ไม่ใส่กางเกงอะไรแบบเนี้ย
งั้นเราจะมากดอันนี้เหมือนเดิมเป็นอาวุธทุกคนครับดูซิว่าครั้งนี้จะเป็นอาวุธอะไรนะกดดูเลย
กดเลย
ว้า
อา <chuckles>
ไอ้
โอ้โห
ครั้งนี้เป็นอาวุธสายฟ้าทุกคนครับเทพเจ้าทอนะ
โอ้โฮเหมาะกับชุดมากๆเลย
รออะไรอยู่เล่าเจ้ากบไปสู้เลย
ไปเลยเตรียมตัวค้อนฟาดศัตรูท่าทางเหมือนกลัวตำรวจอีกแล้ว
เออล็อกแรกเชียว
เราจะมาเก็บขึ้นตรงนี้โอเคแล้วก็เก็บลูกศรขึ้นนะโอ้โหเผลอเก็บสีแดงอีกแล้วหลบตึกนิดนึงอ้อยฝั่งนู้น
โอ๊ย
เนี่ยอยากจะรู้ทำไมเขาใส่ชุดได้แบบหลายอย่างไง
นั่น
นี่
โอ้โห
สิ
ตีเลย ฟาด
ชุดเดียวใส่ได้หลายอย่างเตะไปแต่กัปตันตัวเล็กมากเลยนี่
เออ เฮ้ยแต่พลิ้วแต่พลิ้ว
นั่นสิ ใช้พลังสายฟ้าเลยเจ้ากบ
โซ่มันไปโซ่ไปเย็บเย็บเย็บ
ถูก
โอ้ย
เย็บเย็บเย็บ
นาย
นี่ฟาดไปเลยฟาดไป
เอ้ย
เฮ้ย Finish him
แถบพลังดูซิทำอะไรวะ
อย่า
เฮ้ยดีด
อ้าว
หยิบอะไรขึ้นมาวะนะไม่เห็นเลยนะเต้น
นะ อ๋อมีเต้นจบด้วย
แล้วพลังต่อไปกัปตัน Marvel มาเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ได้ตัวผู้หญิงอีกแล้วเหรอเนี่ย
พีเพลย์ไปเลยทุกคนครับโอ้ยต่อยเงาด้วย
เอ้ย
ต่อยด้วย
มากัปตัน Marvel มาลองใส่ดูซิคิดว่าเป็นส่วนไหนจะดีที่สุด
ฉันว่าสวนหน้านะ
ลองดูหน้าตาสลวยของกัปตัน Marvel
<laughs>
เหมือนป้าขายก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยนะแล้วก็ลองเอาไปเซ็ตผู้หญิงไหมแบบตัวเป็นของฮาร์ลีควินอะไรเงี้ย
เฮ้ยคิดเหมือนฉันเลย
เอ้ย
มาเตรียมตัวใส่เลยจะได้ตัวผอมเพรียวบางเอ้ย
โอ๊ย
โอ้โห
โคโยตี้รถกระบะ
ว้าย
เฮ้ยเจ้ากบดูดินายสามารถฉีดเพิ่มได้เว้ย
เฮ้ยมันเป็น unlimited ด้วยนะ
เฮ้ยอย่างงี้ก็ใส่ได้ซ้ำอะสิ
ลองดูซิขอลองใส่เป็นแขนได้ไหมแขนกัปตัน Marvel ดูซิ
เฮ
โอ้โห้
เฮ้ย
ย
ขาด้วยขาด้วยขากัปตัน Marvel
โอ้โฮ
นี่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โฮเข้ากันสุดๆ
คิดว่าหน้าฮาร์ลีควินกับหน้ากัปตัน Marvel ใครสวยกว่ากันไหม
ฉันว่าหน้าฮาร์ลีควินนะเว้ย
ลองดูก็ได้นะเจฟฉีดไปเลย ก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วมันคิดว่าอาวุธมันจะคืออะไรวะ
ฉันว่าต้องเป็นกระบองฮาร์ลีควินแน่เลย
อันนี้ฉันไม่รู้เลย
แล้วใจเอเลี่ยนคิดว่าอะไร
อื คิดไม่ออกเลยเจ้ากบ
เอ้ยโลกกัปตันเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยเสียดายจังเลยนึกว่าจะเป็นกระบอกของฮาร์เลย์ควิน
ฉันจะบอกว่ามัน mix and match มากเลยนะเอาจริง
โอ้โหมีศัพท์ภาษาอังกฤษว่ะโหอินเตอร์สุด
โอ้โห
แน่นอน
ๆไปเลยวิ่งเก็บเหรียญไปเจ็บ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 
มันคือตัวอะไรกันแน่
ตัวอะไรกัน
โอ้โหเห็นแล้วกัปตันอเมริกาพัฒนาเดแฮก
โอ้ย เฮ้ย
ดูไม่ได้เลยกัปตัน
อัปลักษณ์เชียว
นี่เดอะฮักไปขโมยชุดกัปตันหรือกัปตันไปขโมยชุดเดอะฮักกันแน่เนี่ย
มา finish him โอเคหยิบอะไรมาไม่รู้
ดีด
โอ้โห ดีดคาง
โอ้ย แล้วก็เต้นอีกแล้ว
เป็น โอ้โหแล้วต่อไปคือแบทแมนนะ อ่ะแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเราอาจจะกลับมาเล่น part 2นะเพราะว่าตอนนี้ยามันยังเหลืออีกเยอะเลยไว้ดูสิ
เรียกได้ว่าผสมในคลิปเดียวไม่พอเลยนะเนี่ย
ใช่คลิปมันจะยาวเกินไปนะก็เอาเป็นว่าเราจะไว้ผสมใน part ต่อไปกันแล้วกันนะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ